โอ้ยนี่มาแล้วครับที่ดินเงินผ่อน 48 งวด 48 งวดกับ 4 ปีโอ้สบายสบายเลยผ่อนแบบสบายกระเป๋าในยุคนี้เลยนะครับแปลงละ100 ตารางวา ถ้าสดก็แสนกว่าบาทอ่ะโอ้โหแล้วดูวิวดิไฟฟ้ามีประปามีแถมรั้วด้วยโอ้โหสารพัดติดถนนลาดยางอีกไปอยากรู้ว่าจะจริงหรือโม้ตามผมบอยศรีนาคราชไปเลยเดี๋ยวไปคุยกับทางเจ้าของโครงการกันเลยว่าจริงอย่างที่เราพูดไหมไปพาไปดูเลย นี่อันนี้อยู่ด้านหลังสุดนะครับบรรยากาศก่อนเห็นไหมเขียวขจีสวยสดใสเลยอันนี้ด้านหลังนะพยายามจะบอกด้านหลังนะครับแถวนี้นี่โอ้โหภูเขาเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ธรรมดาละช่วงนี้ฤดูแล้งมันอาจจะหญ้าเยอะไม่ค่อยขึ้นนะครับอ่ะไปดูกันแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับไปดูซิว่าจริงไหมเจ้าของเขาโกหกเราหรือเปล่าว่า48 งวดไปคุยกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงสิครับ
ชื่อแอนค่ะ
อ้าวสวัสดีครับคุณแอนครับ
ค่ะ
คุณพี่ล่ะครับ
นกค่ะ
สะกดยังไงนอนหนูก็ไก่ อ้าวสวัสดีครับเดี๋ยวก่อนอื่นที่ผมจะถามว่าอยู่ที่ไหนก่อนจะถามอะไรต่างๆเนี่ยถามก่อนเลยกลัวว่าเดี๋ยวจะลืมแล้วกลัวว่าจะโม้ด้วยจริงไหมครับว่าเป็นที่ดินเงินผ่อน
จริงค่ะ
จริงว่า
48 งวดค่ะสูงสุด
40
48 งวดค่ะ
โอ้ย 48 งวดนี้ก็4 ปี
ค่ะ
4 ปีถ้าพูดถึงการเรียนมหาวิทยาลัยก็จบพอดีปี 1 ยันปี
ค่ะ
4 เลย
ค่ะ
แล้วมันพื้นที่เล็กสุดขนาดกี่ตารางวาล่ะครับ
100 ตารางวาค่ะ
100 ตารางวาไฟฟ้ามีไหม
มีค่ะ
ประปา
มีค่ะ
รั้วแถมไหม
แถมค่ะ
ค่าโอนใครออกครับ
ทางเราออกให้หมดเลยค่ะ
อ้าว 100 ตารางวาเดี๋ยวถามก่อนไอ้ผ่อนนะมันเดี๋ยวมันต้องคุยกันอีกว่ามันบางคนก็อาจจะผ่อนไม่ถึงหรือจะมีดอกเบี้ยเดี๋ยวคุยกันแต่นี่ถามสดก่อนสดก็มีใช่ไหมครับ
ได้ มีค่ะ
ถ้า100 ตารางวาเริ่มต้นเงินสดเท่าไหร่
195,000 บาทค่ะ
195,000 บาทบอกหาผ่อนแบบเขาเรียกว่าซื้อสดก็สบายใจซื้อผ่อนก็มั่นใจ
ค่ะ ค่ะ
ว่าแต่ตรงนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยครับ
ตอนนี้เราอยู่ ห้วยกระเจาค่ะอำเภอสระลงเรือค่ะ
สลับสลับสลับ <laughs> อย่าตื่นเต้นตำบลสระลงเรือ
ค่ะตำบลสระลงเรือ
อำเภอห้วยกระเจาจังหวัด
ห้วยกระเจาค่ะ กาญจนบุรีค่ะ
อ้าวกาญจนบุรีตรงนี้มันอยู่ติดอู่ทองสุพรรณหรือเปล่าครับ
อยู่ติดค่ะถนน
ใกล้ๆกัน
ค่ะ
เอ๊ะอะไรนะสุพรรณที่เขามีอู่ทองสกายวอล์กหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
พระแกะสลักอะนะ
ค่ะ
ไกลไหมครับจากตรงนี้ไปตรงนั้น
ห่างจากที่นี่ไปไม่เกิน20 กิโลค่ะ
10 กว่านาทีก็ถึง
ใช่ค่ะ
เอ๊ะแล้วห้วยกระเจาเนี่ยเคยผ่านมามันมีวัดอยู่วัดหนึ่งที่มีสมเด็จพระพุทธจารย์โตพลรังสีนั่งอยู่ในเรือสุพรรณหงส์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไกลไหม
วัดสระลงเรือก็ประมาณ10กว่า10ประมาณนี้ไม่เกิน10 นาทีค่ะ ถ้าออกไปจากที่อะนะคะ
แป๊บเดียว
ค่ะ
แล้วข้างหลังเราเนี่ยมีภูเขาอยู่แล้วผมเห็นซุ้มวัดแต่เป็นวัดที่ค่อนข้างจะดังชื่อวัดอะไรอะครับ
ค่ะ ค่ะ วัดพรหมนิมิตรค่ะ
อ้าววัดพรหมนิมิตรอ้าวอย่างนี้ก็สบายเลยดิใครจะมาแปลงเรานี่จับพิกัดวัดพรหมนิมิตร
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาถูกเลย
ค่ะ
เอ๊ะวัดนี้คนมาเยอะใช่ไหมฮะ
มาเยอะค่ะ ยิ่งเสาร์อาทิตย์รถเยอะมากค่ะ
เดี๋ยวจะพาให้ทั้งสองท่านเนี่ยพาผมเดินดูหน่อยว่าในที่นี้เป็นยังไงบ้างอันนี้ด้านท้ายใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ ด้านท้ายโครงการค่ะ
อยู่แบบสงบสงบสบายสบายแล้วก็มีเพื่อนบ้านอะไรเต็มไปหมดเลยโอ้โหลมพัดธงปลิวสวยเลย
ค่ะ
มองอย่างนี้นี่เพื่อนบ้านเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
โอ้โหดูดินอันนี้ดินนี่ของเพื่อนบ้านนี่เหมือนของเราไหม
เหมือนค่ะดินเดิมเลยค่ะ
คือ ของเขาเนี่ยไถพรวนไถดะอะไรเขาเนี่ยพอของเราก็เหมือนเป็นดินของเขาเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดินไปคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แต่ที่เมื่อกี้ผมถามนะเดี๋ยวเดินไปคุยไปก็จะซักกันไปเรื่อยๆไอ้100
ค่ะ
ตารางวาเนี่ย เดี๋ยวนะไอ้195,000ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่ะถ้าคนสนใจเนี่ยเอาเงินสดก่อนพูดถึงเงินสดก่อน
ค่ะ
สมมติมาแล้วชอบเนี่ยใช้เงินจองเงินวางเยอะไหม
วาง30,000ค่ะเข้าใช้พื้นที่ได้เลยค่ะ
30,000ใช้พื้นที่ได้เลย
ค่ะ
30,000ปลูกบ้านได้เลย
ปลูกได้เลยค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยฮะอีกนานไหมกว่าโฉนดจะออก
ค่ะ ก็อีกประมาณ3 เดือนค่ะเพราะ
ตอนนี้ อยู่ในขั้นตอนไหน
ขั้นตอนที่แบ่งแยกโฉนดแล้วค่ะ
อ๋อแต่เดิมมันเป็นแปลงใหญ่
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็มาแบ่งเป็นแปลงเล็กๆ
ค่ะ
ทีนี้อยู่ในช่วงของการตอนการแบ่งโฉนด
ใช่ค่ะ
คุดแดงแน่นอนนะฮะ
คุดแดงแน่นอนค่ะ
สมมติจ่าย 30,000แล้วถามแล้วอย่าโกรธกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
จะปิดโครงการหนีเอาเงิน 30,000ไปเลยป่ะ
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ
ถามอย่างนี้เลย อย่างนี้สบายใจได้
สบายใจค่ะ
ไม่หรอกท่านผู้ชมเขากลัวไงบางคนเขากลัวกันเอ๊ะจ่ายเงินมัดจำแล้วตกลงจะได้ที่ไหมเพราะเป็นเงินสดก็ยังไม่ได้โฉนดเงินผ่อนก็ยังไม่ได้แต่ถ้าโฉนดออกก็ไปจ่ายเงินที่เหลือที่
ค่ะ ค่ะ ที่เหลือที่กรมที่ดินเลยค่ะค่ะ
เดี๋ยวผมขอเบอร์ก่อนเดินมาเรื่อยๆดีกว่าฮะเดินมาคุยกันเรื่อยๆขอเบอร์เพื่อให้คนสนใจเนี่ยโทรมานัดมาคุยกัน
ค่ะ 081ค่ะ 947 2008ค่ะของแอนค่ะ
ครับ อีกสักรอบสิครับ
081 947 2008ค่ะ
โอเคใครสนใจรีบโทรมาก่อน คุณแอนเดินนำหน้าผมเลยแล้วอย่างเงี้ยบางคนเขาบอกโอ้โหยังไม่มีเวลาแต่ที่เงินผ่อนเนี่ยมันหายากแล้วเดี๋ยวกลัวจะหมดสมมุติว่ายังไม่มาดูที่
ค่ะ
โอนเงินมาก่อนได้เลย
วิดีโอคอลได้ค่ะโอนมาจำได้ ได้ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยฮะที่ที่เรามีอยู่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยพื้นที่เท่ากันเกือบหมดไหม
เท่ากันเกือบหมดค่ะยกเว้นแปลงแรกค่ะแปลงแรกจะ129ตารางวา
แปลงแรกที่ถนนลาดยาง
ค่ะ
แต่ถ้าราคาเป็นหน่วยก็เท่ากัน
เท่ากันค่ะเท่ากันทั้งโครงการ
แต่มันมีพื้นที่ที่เยอะกว่าหน่อยนึง
ใช่ค่ะแล้วก็ติดถนนมุมนู้น
เอ๊ะเมื่อกี้คุณแอนกับคุณนกโกหกผมเปล่าทำไมไม่เห็นเสาไฟล่ะครับ
<laughs> เสาไฟตอนนี้แอนทำเรื่องต้องขยายเขตมาค่ะคือรออยู่ในขั้นตอนที่จะต้องเอามาลงพร้อมกับน้ำค่ะ
อีกนานไหมครับ
ไม่นานค่ะ
พอๆกันได้โฉนดไหม
แอนคิดว่าอาจจะพอๆกับโฉนดหรือไม่ก็อาจจะก่อนนะคะแต่น้ำเนี่ยก่อนแน่นอนค่ะ
น้ำมาเป็นประปาอะไรครับ
ค่ะ ตรงนี้เขาใช้ประปาหมู่บ้านค่ะ
ประปาหมู่บ้านเอาแสดงว่าคนเนี่ยมาปลูกบ้านได้
ค่ะ ปลูกบ้านได้ค่ะ
ไฟฟ้ามาก็ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยค่ะ
ถนนนี้สาธารณะใช่ไหมครับ
อันนี้จะยกให้สาธารณะค่ะหลังปิดโครงการค่ะ
ถามนิดนึงฮะถามว่าเป็นความเป็นห่วงของคนที่มาอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
คนมาอยู่นี่น้ำท่วมไหมตรงนี้
น้ำไม่ท่วมค่ะ
ปีนี้หรือทุกปีหรือไม่เคยท่วม
ยังไม่เคยเห็นท่วมเลยค่ะถามจากผู้ใหญ่บ้านก่อนที่จะมาทำค่ะ
ประวัติไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไปครับไปเดินกันไปเรื่อยแล้วอย่างเงี้ยถ้าสนใจเนี่ย ต้องนัดมีกำหนดวันไหมต้องวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสอะไรไหมที่จะมาช็ม
ก เอาที่ลูกค้าสะดวกแล้วโทรนัดล่วงหน้าก็ได้ค่ะเพราะว่าบางทีลูกค้าบางท่านเขาอยากจะมาดูของจริงก่อนแล้วยังไม่อยากเจอเรา
อ๋อย่องมาได้ย่องมาได้
<laughs> มาได้ค่ะมาได้
จับอะไรนะพิกัดวัดอะไรนะพรหมนิมิต
วัดพรหมนิมิตรค่ะ
แล้วก็ย่องมาดูเอาเองแล้วกัน
วัดพรหมนิมิตร ค่ะแล้วถ้าชอบก็โทรหาเราได้ค่ะ
หรือถ้า หรืออยากจะเจอเราก็นัดล่วงหน้า
ค่ะ
อ่ะโอเคครับเดินไปเดินไปเรื่อยๆมีรั้วนี่มี3ด้านเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือมีด้านข้าง2ข้าง
ใช่ค่ะ
มีด้านหลัง1ด้าน
ค่ะ
อันนี้ก็
เผื่อลูกค้าอยากจะทำเป็นคาวบอยข้างหน้าหรืออะไรลูกค้าก็ทำได้เลยค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยฮะคนที่เขาซื้อปลูกบ้านเนี่ย
ค่ะ
บางคนเขาอยากจะถมดินเพิ่มมีแนะนำไหมว่าซื้อไปแล้วเนี่ยมีรถดินแนะนำไหมว่าเอาที่ไหนอะไรยังไง
ค่ะ มีให้หมดค่ะยันบ้านน็อกดาวน์ <laughs> แนะนำให้ได้ค่ะ
อ๋อมีหมดเลย โอเคนั่นแหละคือท่านที่ชมเขากลัวว่าเอ๊ะมาซื้อแล้วเนี่ยยังไงเนี่ยเพื่อความสบายใจก็ถมดินซะหน่อย
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก่อนจะปลูกบ้านปลูกอะไรกันนะครับ
ทำได้ ทำได้ทำให้ได้ค่ะ
แล้วเส้นทางอะฮะเวลามาจากกรุงเทพเนี่ยมาคุณแอนคุณนกเป็นคนที่ไหนกัน
ค่ะ ของแอนอยุธยาค่ะอยู่อยุธยา
อยุธยา มาจากกรุงเทพหรือมาจากที่แบบคนจับพิกัดได้เนี่ยมาเส้นไหนนอกจากจับ GPS แล้วอะฮะ
ถ้ามาจากกรุงเทพแอนว่าเขาตั้งพิกัดมาที่นี่ตรงได้เลยค่ะแต่ถ้ามาอย่างแอนมาจากอยุธยาแอนจะผ่านแยกป่าโมกมาค่ะ
อ๋อป่าโมกมาเข้าแถวสุพรรณ
ใช่ค่ะแล้วก็มาตรงนี้
แล้วก็ฉลับออกมาอู่ทอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาตรงนี้แต่ถ้าบางคนเข้ามาจากกรุงเทพก็มันมาได้หลายทางมาทางนครปฐมก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมาทางนครปฐมก็ได้
มัน มาได้หลายอย่างเดี๋ยวนี้ขอให้มี GPS มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเถอะมันมาได้หมด
ค่ะ
ได้หมดเลย
ค่ะ
กาญจนบุรีก็เดี๋ยวนี้เขาทางเขาพัฒนาเยอะมาได้ไม่ยาก แล้วแถวนี้ฮะ
ค่ะ
มันขึ้นชื่อว่าห้วยกระเจาเมืองกาญเนี่ย
ค่ะ
ถึงเวลาร้อนมาร้อนมากไหม
ก็ร้อนเหมือนทุกที่ค่ะ
ตอนนี้น่าจะร้อนที่สุดแล้วมั้ง ใช่ไหมเดือนเมษา
วัน ช่วงเดือนเมษาก็จะอยู่ประมาณ38 39ประมาณเนี้ยค่ะ
เป็นปกติ
ค่ะ
หญ้าอาจจะไม่เขียวขจีอยู่แล้วเป็นธรรมดานะครับ
ค่ะ แต่ช่วงเย็นก็จะเป็นลมที่เย็นมากก็ประมาณ5 โมงครึ่งถึง6 โมงเย็นไปแล้วค่ะ
บรรยากาศกำลังดี
ใช่ค่ะพระอาทิตย์ตกพอดี
ครับเมื่อกี้คุยกับคุณแอนค้างไว้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า100ตารางวาเป็นเงินสดเนี่ย195,000ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเงินผ่อนเนี่ยสูงสุดได้ถึง 48งวด
ค่ะ 48 งวดค่ะ
หรือบางคนอาจจะผ่อน12งวดก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็ลองมาคุยกัน
24 ก็ได้
ค่ะ
36ก็ได้
ค่ะ
แล้วแต่ซึ่งดอกเบี้ยมันก็ลดหลั่นกันไป
ใช่ค่ะ
ลองมาคุยเอานะครับตรงนั้นที่แปลงนี้มันมีต้นไม้ด้วยเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วขนาดพื้นที่เท่าไหร่เท่ากันไหม
100 ตารางวาเหมือนกันค่ะ
เข้าไปดูหน่อยดิฮะ
ได้ค่ะ
พาเข้าไปดูใต้ต้นไม้นิดนึงต้นอะไรน่าจะเป็นต้นตะโกหรือเปล่า
ต้นตะโกแล้วตรงนั้นเห็นเขาบอกว่าชื่อต้นแจงค่ะ
ต้นแจงเป็นไม้ที่ฟอร์มสวยอีกประเภทหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นี่
แอนไม่ได้เอาออกก็เก็บไว้ให้ลูกค้าเผื่อใครชอบแปลงที่มีต้นไม้แล้ว
เป็นไม้ที่ขึ้นเองธรรมชาติ
ขึ้นเองค่ะ
นี่ไงที่เขาบอกว่าดำเป็นตอตะโก <laughs> อย่างนี้เลยนะครับผิวมันจะดำเปลือกมันจะดำ ลูกรู้สึกว่าเขาบอกกินได้ด้วย
อ๋อเหรอคะ
โอ้ภูเขาข้างหน้านี่เต็มเลยนะครับฤดูฝนคงสวยน่าดูเลยนะครับนี่
ฤดูฝนสวยค่ะแต่ช่วงนี้ก็หน้าแล้งนิดนึงค่ะ
ต้นไม้มันผลัดใบ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าสวนลาดยางกันนะครับว่ามันเป็นอย่างที่เราจริงไหมบางคนเขานั่งคิดว่าเอ๊ะมาเริ่มต้นด้านหลังเนี่ยโมหรือเปล่าไม่ให้เห็นถนนลาดยางหรือเปล่าเราติดจริงๆนะครับ
ค่ะ
เท่าที่คุณแอนคุณนกดูแถวนี้มีอะไรน่ากลัวไหมขโมยเยอะไหม
ไม่มีค่ะ
ขโมยไม่มีมีแต่โจร
ไม่มีค่ะเพราะว่า
<laughs>
อย่างเราทำโครงการก็ไม่เคยมีเรื่องพวกนี้เลยค่ะแล้วก็บ้านผู้ใหญ่บ้านก็จะอยู่ในซุ้มวัดเนี่ยค่ะ
อยู่ใกล้ๆกัน
ค่ะ
แล้วขับรถมาเนี่ยนะมาดูตรงเนี้ยจะเห็นว่าหมู่บ้านเยอะเลยหรือบางคนไม่ต้องขับมาก็ได้เปิดพิกัดเอานะครับว่าวัด
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พรหม
นิมิต
นิมิตร
ค่ะ
เป็นวัดที่คนเข้ามาส่วนใหญ่เข้ามาเขาไหว้พระขอพรกันเยอะเลยนะครับ โอเครู้แล้วน้ำไม่ท่วมรู้แล้วโจรขโมยบางทีมันมีทุกที่แหละแต่เพียงว่าเราก็ป้องกันแต่อันนี้มันไม่ใช่ทางผ่านที่คนพลุกพล่านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะแปลงนี้ทำไมมันใหญ่กว่าเพื่อน
แปลงนี้129ตารางวา
ที่พูดตอนแรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
129
ตารางวา
ตารางวา
ค่ะ
ถ้า100ตารางวาก็จะขายอยู่195แต่ถ้าแปลงนี้คำนวณแล้วเป็นเท่าไหร่เงิน
ใช่ ก็อยู่ประมาณ250,000นิดๆค่ะ
ประมาณเพราะตารางวามันเพิ่มขึ้น
ค่ะประมาณ ใช่ค่ะแต่จำนวนราคาตารางวาเท่ากันค่ะ
ต่อหน่วยเท่ากัน
ใช่ค่ะ
โอเคอันนี้ใครมาอยู่ตรงนี้ก็จะพิเศษนิดนึงสามารถอาจจะขายของเล็กๆน้อยๆได้
ค่ะ
ในวัดนี่มีโรงเรียนไหม
ในวัดไม่มีโรงเรียนค่ะมีแต่ชุมชนค่ะชุมชนค่อนข้างจะเยอะอยู่นะคะทั้งหน้าเขาทั้งตัวทางเข้าวัด
บ้านคนเยอะ
ชุมชนหมดเลยค่ะ
โอ้โหมีรถผ่าน
ทั้งซ้ายทั้งขวาค่ะชุมชนหมดเลย
แถวเนี้ยมีคนนะบอกไว้นิดนึงว่ามีคนมาทำโครงการจัดสรรที่ดินเยอะเลยแล้วเขาก็ขายกันเกือบหมดแล้ว
เนี่ยค่ะเขาก็จะเข้าไปในวัดกันทั้งวัน
คือคืน
<laughs> ค่ะ
และอย่างที่บอกอะแถวเนี้ยคนมาจากกรุงเทพเนี่ยมาอยู่กันเยอะเพราะที่ราคามันจับต้องได้บางคนก็มาปลูกต้นไม้บางคนก็ปลูกบ้านทิ้งไว้อะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ ค่ะ
อากาศก็ถือว่าไม่กลางๆไม่ร้อนไม่หนาวไม่เย็นไม่อะไรต่างๆนะครับ โอ้มองไปมีธรรมชาติเยอะเลยนะฮะ
ค่ะ
มีวัวด้วย
มีวัวด้วย
ส่วนใหญ่วิถีชีวิตมันก็ยังเป็นแบบบ้านๆ
ค่ะ
ชาวบ้านชาวช่องส่วนใหญ่เป็นคนพื้นเพในพื้นที่กันอยู่
ใช่ค่ะ ก็ยังจะไม่ค่อยวุ่นวายแบบว่าเหมือนเราอยู่กรุงเทพเท่าไหร่หรอกค่ะ
เอ๊ะแล้วอย่างนี้ของกินของใช้จะไปเอาซื้อกินที่ไหนล่ะ
ตรงนี้ห่างจากเซเว่น3 กิโลค่ะห่างจากห้างก็ประมาณ16
ซก
ถึง 18 กิโลค่ะมีตลาด
ห้างอะไรครับ
โลตัสกับอู่ทองค่ะ
อ๋อโลตัสที่อู่ทองสุพรรณบุรีมันอยู่ใกล้กัน
ค่ะ ค่ะแล้วก็ตลาดอู่ทอง
แล้ว ถ้าไม่ไปโลตัสล่ะ
อะไรนะคะ
ถ้าไม่ไปโลตัสตลาดนัดมีไหม
ตลาดนัดเพียบเลยค่ะ
ตลอดทางเลย
<laughs> ตลอดทางค่ะ
มีตลาดนัด
มีทุกวันค่ะตลาดนัด
แล้วอย่างเงี้ยบางทีบางคนเขาคุณพ่อคุณแม่ของหลายๆท่านเนี่ยอยากจะมาอยู่ชีวิตแบบบ้านๆอย่างเงี้ยปรากฏว่าไม่สบายไปหาหมอนี่มันจะไกลไหมล่ะ
ค่ะ 15 กิโลค่ะโรงพยาบาลอู่ทองค่ะ
อ๋อเอ๊ะที่พูดอู่ทองสุพรรณบ่อยนี่แสดงว่ามันใกล้กันเลยใช่ไหมฮะ
มันใกล้กันค่ะ
ใกล้กว่าตัวของกาญจนบุรีด้วยซ้ำ
ใกล้ค่ะ ใช่ค่ะ ติดต่อกัน
ครับอันนี้ไปเมืองกรุงเทพอ่ะพูดกันไปเมืองหลวงเราเนี่ยก็ประมาณสัก100
ค่ะ
กว่ากิโล
ใช่ค่ะน่าจะประมาณชั่วโมงกว่าๆเหมือนกันค่ะ2 ชั่วโมง
120 130ประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
คร่าวๆแต่มันตอบไม่ถูกหรอกถ้าไม่เปิด
คร่าว
GPS จับพิกัดเอาวัดพลมิตรด้วยตัวเองละกัน
ๆค่ะ
ก็จะรู้ว่าบ้านท่านกับที่เนี่ยห่างกันเท่าไหร่
ค่ะ
อ่ะไปดูบนถนนลาดยางกันนะครับ อ๋อไฟฟ้าแรงสูงมี
มีค่ะ
แรงต่ำมี
ค่ะ
อินเทอร์เน็ตก็มีด้วย
มีค่ะเขตนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นทีบอร์ดแบนค่ะ
อ่า แล้วอย่างเงี้ย
AIS ก็ยังได้ค่ะ
ข้างหน้าโครงการเรามันเป็นถนนลาดยาง2เลน
ค่ะ
แล้วจะไป4เลนนี่ไกลไหมครับ
ไปสี่เลนถ้าเกิดไปเส้นนี้ก็น่าจะประมาณไม่เกิน8 กิโลแต่ถ้าเกิดไปด้านหลังค่ะด้านหลังทางนู้นที่มีชุมชนนะคะ
เนี่ยนะฮะ
ทางนู้นก็จะใกล้กว่าหน่อยนึงแล้วก็จะไปโผล่เซเว่นเลยค่ะ
โอ้มีบ้านคนเยอะเลยเนี่ยฮะอ้าวก็ไม่ไกลมาก
ค่ะ สุดแนวอะค่ะปะปาย
โอ้ ครับแสดงว่าการเดินทางนี้ก็ไม่ได้อะไรละ
ค่ะ
ผมทวนอีกนิดนึงกลัวท่านผู้ชมจะฟังแล้วผิดพลาด100 ตารางวาเงินสด195
ค่ะ
ตามป้ายสีเหลืองนี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ป้ายใครเขาแล้วนะฮะ
ป้ายของเราค่ะ
อ๋อ100 ตารางวา195 แต่ถ้าเงินผ่อนสูงสุดได้ถึง4
ค่ะ
ปีก็มาคุยนะครับพูดซ้ำเพื่อให้ทุกคนจะได้
ใช่ค่ะมาคุยกัน
ไม่เสียโอกาสตรงนี้กัน
ค่ะ
คุณแอนคุณนกมีอะไรฝากท่านผู้ชมสักนิดนึงไหมครับ
ก็ถ้ายังไงก็แวะมาชมโครงการก่อนนะคะถ้าจะชอบไม่ชอบยังไงก็มาคุยกันที่นี่ค่ะ
เผื่อมาคุยแล้วอาจจะได้เงื่อนไขพิเศษอะไรกันอีก
ใช่ค่ะ
อย่างน้อยขอให้มานัดชมกันก่อนดีกว่า
ก็ลองมาคุยกันก่อนดูได้ค่ะ
โอเคครับโอ้โหรถผ่านอยู่เรื่อยๆนี่ครับ
ค่ะทั้งวันค่ะ
มาเรื่อยๆเลยเราถ่ายเขาก็จะว่าไหมเนี่ย
<laughs>
โอเคครับก็ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้โครงการตรงนี้ไปปลูกบ้านไปปลูกสวนไปทำความฝันของตัวเองที่ใช้เงินในยุคนี้ไม่ต้องเยอะมากสมความตั้งใจแล้วกันแล้วก็ขอให้ทั้งสองท่านเนี่ยนะครับปิดการขายโครงการนี้ได้ไวๆแล้วก็เรียกได้ว่ามีโครงการใหม่เกิดขึ้นเรื่อยๆเอ๊ะชื่อโครงการอะไรอะครับ
ค่ะ ค่ะ อินสอนแลนด์ค่ะ
อย่างเงี้ยท่านผู้ชมเขาอยากดูว่าเอ๊ะ มีตัวตนจริงไหมซื้อแล้วจะโกงไหมเข้าไปติดตามในสื่อออนไลน์มีไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ มีค่ะ
สื่ออะไรอะฮะ
มี ใช้อินสอนแลนด์เลยค่ะ
ในเพจใน Facebook หรือในอะไร
ใช่ค่ะในเพจ Facebook ค่ะ
พิมพ์คำว่าอินสอแลเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคครับยังไงขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับวันนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับผมโอ้รถมาอีกทั้งมาทั้งกลับเต็มเลย นี่ดูรถ ขอบคุณครับไปแล้วใครสนใจรีบโทรมานะ
ค่ะ